สวัสดีครับ สวัสดีพรานผึ้งกรุงเทพนนท์นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ ออกล่าผึ้งนะครับ ก็ เจอแล้วนะครับ ตามตัวมาเจอแล้วนะครับ ก็ อยู่ไม่สูงนะรังใหญ่พอได้เลยนะรังใหญ่นะครับ ก็นี่ครับอยู่บน อยู่บนหัวผมเลยนะครับ อยู่ไม่สูงนะครับ นะครับ ยืน ยืนบน <laughs> ยืนบนปูนนี่ครับ ก็ตีได้แล้วนะครับ นะครับ ไม่สูงนะครับผม ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าหัวน้ำเป็นยังไงนะครับ เพราะรังใหญ่มากนะครับ นี่เลยครับรัง รังทรงสวยนะครับ หัวน้ำสวย ยืนตีง่ายนะครับ ยืนบน ยืนบนนี้ได้เลยนะฮะ ยืนบนนี้นะครับอ๋อมันไม่น่าจะถึงเนี่ยต้องขึ้นไปตรงนี้ เหยียบตรงนี้ นะครับ เหยียบตรงตรงนี้เอานะครับ หรือไม่ก็ขึ้นไปนอนบนกิ่ง ตัวออกหากินเต็มเลยนะครับผม ออกช่องนี้ บินออกอันนี้ผมตามมาจากถนนนะ ถนนไซน้อย นะ ตามมาจากถนนไซน้อยนะ ตัวออกหากินดีนะครับผม หัวน้ำก็ โอ้ อาลังครับ น่าจะอาลังอยู่ น่าจะปิดตาเลยครับ ช่วงนี้ อ่ะ ตรงนี้หัวน้ำ ชัดหน่อย ใหญ่หน่อยนะครับ มองเห็นชัด มันติดกิ่งตรงปลายนะ ไม่นั่นน่าจะไปได้อีกเนี่ย เราป้อรอยกัดเปลือกไม้ไปนู่นแล้ว แต่ติดกิ่งเนี่ย กิ่งเล็กกิ่งเดียวเนี่ย ติดเนี่ย เลยไปต่อไม่ได้ครับ อยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบได้นะครับรังนี้ นี่ครับ ผมขึ้นมายืนบน บนแท้งปูนนะครับผม รังโอเคเลยนะครับผม โอ้ย ครับ หัวน้ำอุ้มนะ หัวน้ำใหญ่อยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม โอ้ตัวออกหากินดีมากเลยครับ ขยันดูนะ ออกเป็นหางว่าวเลย หัวน้ำเริ่มปิดตาหน่อยๆนะครับ รังใหญ่ นี่ครับ เก็บเกือบไม่หมดนะฮะ รังมันใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวมาตัดนะครับผม
ใช่นะ นะครับหัวหนามเริ่มเลยครับใหญ่กว่าปลากระป๋องนะครับ